สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ล่าสุดมีคนว่าบอสบิ๊กแบบนี้ ด่วน ยื้อไม่ไหว สิ้นใจแล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ งานนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นน้อทีนี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะ ก็คือว่าล่าสุดมีคนว่าบอสบิ๊กแบบนี้พี่น้อง อันบอสบิ๊กลาวก็ได้แชร์โพสต์มาเนาะพี่น้อง ลาวก็เขียนแคปชั่นแบบนี้ แม่นหยังอีกสู ล่าสุดบอสบิ๊กสิ้นใจแล้ว แล้วฌาปนกิจวันไหน สิเผามื้อใดล่ะว่าซั่น ลาวว่าเบิ่งอันเพจเขา ลาวก็ว่าจั่งซี้ล่ะ เขาว่า ด่วน ยื้อไม่ไหว สิ้นใจแล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ว่าซั่น พี่น้องคือว่าเพิ่นคักแท้ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็เขียนแคปชั่นแบบนี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หามื้อเผาได้ยัง สุดยื้อว่าซั่น เว้าแล้วเป๊ก เพียวๆ สักแก้ว โอ้ย ก็หาว่าเพิ่นคักเนาะพี่น้อง ก็คือว่าล่าสุดมีเพจดังว่าเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า บอสบิ๊กลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้ เอฟซีหลายๆ ท่านก็หลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเว้ากับบอสบิ๊กเนาะพี่น้อง จั่งใดคือมาหาว่าเพิ่นคักแท้ ฉันเมาแล้วร้องไห้หนักมากตอนนี้ ฉันจะม่ายขันหมากตอนเฒ่า ยิ่งอยู่ในกลุ่มเปราะบางด้วย ว่าซั่น เพิ่นก็แซวเล่นเนาะพี่น้อง อยากชนแก้วจังเลยค่ะ พอบอสบิ๊กลาวก็ว่า เพียวๆ สักแก้วเนาะพี่น้องจ้า โอ้ย เอฟซีหลายๆ ท่านก็ว่า แต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะ ซั่นแล้วเพิ่นก็เฮ็ดอันการ์ตูนหัวเราะเนาะพี่น้อง จั่งใดค่อยว่าเพิ่นจั่งซั้น เขาต่ออายุให้เจ้าผู้ใหญ่บ้าน โอ้ย บ่เด้อ แม่ม่ายสิหลายคักเด้บอส ว่าซั่น เอฟซีว่าเนาะพี่น้องจ้า สุขภาพแข็งแรงค่ะพ่อกาย อายุยืนหมื่นหมื่นปีจ้า เพิ่นต่ออายุให้เจ้าอีหลีล่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้ยเนาะ งวดหน้าอายุบอสต้องเข้าแล้วล่ะค่ะ ซั่น คำว่าสุดยื้อ เป็นความรวยความปังค่ะผู้ใหญ่บ้าน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ฉุดไม่อยู่จ้า เพียวๆ สองแก้วไปเลย ซั่น เอฟซีเนาะพี่น้อง ยื้อไม่อยู่ มีแต่เฮงๆ ปังๆ งานเข้ารัวๆ จ้า กลับกันเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตใหม่ที่ดังทะลุฟ้าเลยค่ะน้องบิ๊ก มีแต่สิอายุยืนหมื่นๆ ปีพุ้นละ แม่นความเพิ่นว่าล่ะพี่น้องจ้า แต่ละมื้อแต่ละเดย์ เกิดเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คักเนาะ โอ้ยเนาะ เห็นโพสต์หาว่าเพิ่นเนาะ คิดว่าน่าจะอยากให้เพจดัง แม่นหยังอีก ต้องหาหมอแล้วพี่บิ๊ก ซั่น เอฟซีก็มาแซวเล่นเนาะพี่น้อง อันนี้ใครโพสต์นี่ โอ้ยเนาะ ขอให้ดังๆ ปังๆ รวยๆ จ้า บอสบิ๊ก ขอให้เฮงๆขึ้นไปเลยจ้า ปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปจ้า ฮ่าฮ่า หาเว้าเขาเพิ่งเกิด เพิ่นอายุน้อยอยู่เนาะ หาว่าเพิ่นชนแก้วจ้า ชนแก้ว คนอย่างเจ้าสิมาตุ๋ยให้คนสะออนบอสบิ๊กเอ้ย <laughs> มีแต่เจ้าสิรวยๆปังๆเฮงๆรุ่งๆขึ้นไปนั่นแหละจ้า อายุมั่นขวัญยืน มั่งมีศรีสุขไปหน้าตัวจ้า เฮงๆปังๆเด้อจ้าบอสบิ๊ก เป๊กจักหน่อยแล้วค่อยนอนเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แม่นความเพิ่นว่าล่ะพี่น้องจ้า เป๊กแล้วก็นอนเนาะบอสบิ๊ก ต่ออายุให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปจ้า อันครูชินจังแหมพี่น้อง ลาวมาก็คอมเมนต์เนาะ พี่ครูชินจังลาวเป็นคนมักตลก ลาวแซวแหมพี่น้อง ซีแกรมเฮารวยแล้วบัดทีนี้ว่าซั่นลาวว่า <laughs> โอ้ยเนาะ เพิ่นก็หัวเราะเนาะพี่น้อง เขายืดอายุให้เจ้าค่ะ ใครคิดใครทำอะไร เดี๋ยวก็กลับไปหาคนนั้นล่ะจ้า อย่าไปหาว่าเพิ่นสุดยื้อสุดเอื้อม เอื้อมไม่ได้ เพราะเพิ่นไปถึงดาวอังคารแล้ว ดังๆเจริญรุ่งเรืองไปไกล มองหาไม่เห็นฝุ่นแล้วล่ะจ้า เฮงๆปังๆรวยๆ มาสร้างว่าแท้ ผู้ใดโพสต์เนาะบัดทีนี้ โอ้ยเนาะ นอนบ่หลับ คึดฮอดคักเด้อบัดทีนี้ว่าซั่นว่าพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า ยายนิวก็เอาโพสต์อันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเว้าสู่ฟังซื่อดอกพี่น้อง อย่าไปซีเรียสเด้อพี่น้องจ้า เฮงๆปังๆรวยๆจ้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย